บาราคาเป็นบุคคลที่มีเรื่องราวน่าสนใจในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรบาเลนเซีย นี่คือรายละเอียดบางส่วนของเรื่องราวที่น่าสนใจของเขา ในฐานะนักฟุตบอลหรือผู้เล่น ตำนานของบาเลนเซีย บาราคาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาเลนเซีย เขาใช้เวลาเกือบตลอดอาชีพค้าแข้งหรือ สิบ ปี อยู่กับสโมสรแห่งนี้ ความสำเร็จกับบาเลนเซีย เขาเป็นแกนหลักในแดนกลางของทีม ในช่วงที่สโมสรประสบความสำเร็จสูงสุด คว้าแชมป์สำคัญหลายรายการ รวมถึง แชมป์ลาลีกาหรือลาลีกาสองสมัย ฤดูกาล สองพันหนึ่งทับสองพันสอง และ